มีใครเคยขัดส้วมกับตัวแปรงซิลิโคนล้างห้องน้ำตัวนี้บ้างแล้วคะ บอกตรงๆเลยว่าตัวเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันจะมีตัวแปรงแบบนี้อยู่ด้วยข้อดีของตัวแปรงซิลิโคนคือไม่หมักหมมแล้วก็ไม่มีเส้นผมติดปลายซิลิโคนมีความอ่อนนุ่มสามารถปรับรูปขัดเข้าตามซอกลึกๆ
ข้อดี สาม
มีกาวแถมมาให้1อันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองติดก่อนว่ามันทนทานหรือเปล่า
ทำการแกะพลาสติกทั้งสองข้างออกแล้วก็เอาตัวฐานมาติดแบบนี้เลย
น้องมีความเหนียวแล้วก็มีความทนทาน
ให้ดูสภาพชักโครกของเราก่อน
มีความเหลืองอื้ออยู่เลยนะคะ
ปกติหน้าที่ล้างห้องน้ำก็จะเป็นของคุณผู้ชายเขานะคะ
จอยสั่งห้ามไว้ว่าอย่าเพิ่งล้างห้องน้ำสักอาทิตย์เดี๋ยวจะมาลองใช้แปรงซิลิโคน
ถึงขั้นนี้แล้วก็มาโชว์แปรงล้างห้องน้ำอันเก่าเลยละกัน
ยอมรับเลยนะว่าใช้อันนี้ขัดทั่วห้องน้ำเลยจะมีเศษขยะแล้วก็เศษเส้นผมเยอะมาก
ก็ หยิบออกไม่ไหวนะมันรู้สึกอี
แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปใช้แปรงขัดพื้นโดยเฉพาะแล้วนะ
ตอนนี้ก็ได้เวลามาขัดห้องน้ำแล้วนะคะ
ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที
ตัวทำความสะอาดก็จะเป็นเซต2ชิ้นนะคะ จะมีตัวแปรงแล้วก็ตัวซิลิโคน
ตัวแปรงเนี่ยไว้ขัดบริเวณด้านนอกนะคะ เข้าตรงซอกลึกซอกน้อยได้ดีเลย
มาดูในตัวของ
ซิลิโคนกันนะคะ ก็คือทำความสะอาดง่ายบริเวณนี้นะคะที่บอกว่าสามารถเข้าซอกได้เนี่ยก็คือบริเวณน้ำที่ไหลออกมาตรงนี้ก็จะมีความสกปรกมีความเหลือมีความดำคล้ำๆก็ทำงานออกมาได้ดีเลยนะคะ
บริเวณ น้อง แล้วคิดว่ามันดีกว่าแปรงสีชมพูที่โชว์อยู่เมื่อกี้ไหม
ถ้าวัดเป็นคะแนนเต็ม 10 ตัวแปรงซิลิโคนตัวนี้จอยให้เต็ม 10 ไปเลยค่ะ
น้ำหนักเบาทำความสะอาดง่าย
ทำความสะอาดได้หมดเกลี้ยง
อีกอย่างไม่หมักหมมไม่เหม็นอับแล้วก็ไม่เก็บเศษอาหารไม่เก็บเส้นผม
มีตัวเก็บแปรงมาให้พร้อมแล้วก็ตัวเก็บแปรงเนี่ยสามารถระบายน้ำได้เลย
เดี๋ยวจอยทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ